ช่องนี้ไม่เน้นสาระใดๆ โปรดอย่าคาดหมายในการชม
โอ้วันนี้มาเจอแมงด้วงกว่างนะครับ แมงคามเนาะภาษาอีสานเรียกแมงคาม นี่นะครับ สมัยเด็กนี่โอ้ยเอาไปกัดกัน เอาไปชนกันนะครับ นี่ บักเทิกอันนี้เรียกบักเทิกนะครับ ตัวผู้เนาะนี่ เอาไปขายให้เพื่อนนี่ตัวละสองบาทได้สมัยก่อนเนี่ยเนาะห้าบาทเขางามๆนี่ มันจะมีสองเขามีสามเขาโอ้โหอันนี้ไอ้นี่สองเขาไอ้นี่สองเขา เอาไปกัดกันชนกันนะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะนี่นะครับ ตัดอ้อยมาท่อนหนึ่งแล้วก็ให้มันกินนะครับ แล้วก็เอาตัวเมียไปล่อให้มันหื่นนะครับ ให้มันคึก แล้วก็เอาจับบักเถิกมันมากัดกันสองตัวมาชนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นี่ถ้าไปขายให้เพื่อนนี่ก็ เขาสวยอยู่ครับเนาะเขาสวยอยู่นี่สองบาทเนาะ
เอาไปปล่อยในป่าดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเขาเอาไปทิ้งเดี๋ยวมันจะ
มันชอบกินหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่ต้นต้นไผ่นะครับ ไปบักเถิกให้มันขยายพันธุ์ให้คนรุ่นหลังดูเนาะสมัยก่อนใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเนาะมีวิธีเล่นกันยังไงบ้างนะครับ เอาดินสอใส่ตรงนี่นะตรงกลางระหว่างเขามันนี่แล้วก็ฝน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 เนาะมันก็จะคึกนะครับมันก็บุกเดิน ยิ่งมีตัวเมียมาล่อเนี่ยเป้ยอย่างคักเลยนะครับเนี่ยมันชอบอยู่กับต้นไผ่นะกินหน่อไผ่อ่อนๆนะครับ เป็นพวงเลยตอนเช้าต้องตื่นแต่เช้าไปเก็บเนาะใครหาได้เยอะก็มาขายเพื่อน การสนุกสนานแบบภาษาเด็กน้อยสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอามาปล่อยนะครับแป๊บนึงเอาไปนะครับนี่นะครับที่ของสุกออกมาอ๋อไปบักเถิกไปเลย บักเถิกไปอันนี้ใช้มือถือถ่ายก็เลยจะหลุดหน่อยไป